สวัสดีครับ ป๊อปครับ วันนี้ผมเดินไปได้ 28,176 ก้าวคิดเป็นระยะทาง 13.52 กิโลเมตร กลับมาเดินเป็นปกติแล้ว <laughs> ถ้าบอกว่าปกติคือ 19,000 ขึ้นไป หรือประมาณ 12,000 14,000 แถวๆนี้ แต่ถ้า 20,000 ก็ดีถือว่าเป็นปกติเอียงไปทาง แม็กซิมัม แต่ถ้าต่ำหมื่นเนี่ยถือว่า น้อยกว่าปกตินะกลับมาแล้วครับ กลับมาจากพักผ่อนก็กลับมา เป็นนักเดินเท้าเหมือนเดิม <laughs> นับถึงวันนี้นะครับทุกคนนับถึงวันนี้ผมเดินไปได้ 2,119,725 ก้าว ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันนี้นะครับ ถ้านับเป็นความคืบหน้า เป็นเปอร์เซ็นต์นะ 100% เท่ากับ 5,300,000 ก้าว ที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ทำให้ได้ภายใน สิ้นปีนี้ ตอนนี้ผมเดินไปได้แล้วนับเป็นเปอร์เซ็นต์คือผมทำสำเร็จไปแล้ว 39.99% จะ 40% แล้วนะ วันนี้คือ EP ที่ 39 ลงท้ายด้วย 9 เอาความเฮงเข้าว่าเลข 9 ใช่ไหมก็เลยคิดว่าคุยอะไรดี งั้นวันนี้ผมเอาเลข 9 เนี่ยแหละ เป็นตัวตั้งไอเดีย แล้วก็ไปลองนั่ง list ว่าการเดินนี่มัน มีอะไรดีบ้างถึง 9 ข้อไหม ปรากฏว่าทุกคนถึงนะครับ วันนี้ก็เลย จะว่าด้วยเรื่องข้อดีของการออกไปเดิน แค่ออกไปก้าวเดิน คุณก็ได้ 9 อย่างดีๆ กลับมาให้กับตัวเองแล้ว 9 อย่างนั้นมีอะไรบ้างไปดูกัน เริ่มจากได้ที่ 1 คือกระตุ้นสมองครับ ทำไมกระตุ้นสมอง เวลาเดินต้องหูตาไวนะ เดินดูรถ เดินดูนู่นดูนี่นะ รถจะบางทีจะเลี้ยวเข้ามาเราก็ต้องหยุดหรือไม่ก็รีบเดินไปก่อน หรืออย่าตัดหน้ารถเวลาออกจากซอยใช่ไหมหรือว่าเราอยู่กทมต้องระวังอะไรกับระเบิด กับระเบิดกันเลยครับ เดินไปบางทีกระเบื้องมันมีน้ำอยู่ข้างล่างนะ เราเหยียบปุ๊บแจ๊ะนะโดนน้ำกระเด็นใส่เท้าเท้าเปียกรำคาญอีกนะ ไม่เดินตกท่ออย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเดินจดจำเส้นทางเชื่อมโยงกันได้ว่าเอ้ยเส้นนี้มันคุ้นๆแสดงว่าถ้าเดินตรงไปนิดมันเจอแยกเอ้ยแยกนี้เราเคยเดินผ่านเฮ้ยแสดงว่ามันทำไมมันมีการเชื่อมโยงเส้นทาง เราเวลาเราเดินเราเหมือนกับในหัวมันมีการสร้างรูปแบบ3มิติของเส้นทางการเชื่อมโยงด้วยบางทีเดินเดินไปเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยซอยนี้มันทะลุออกไปแล้วมันเจอถนนเส้นนี้นี่นะอ้าวนี่มันทางลัดนี่อะไรเงี้ยเหมือนแบบ gamification มีเส้นทางมากขึ้นปลายทางเดิมแต่ว่าเดินซ้ายเดินขวาเฮ้ยเดินทางนี้ก็ได้เดินออกทางนั้นก็ได้เฮ้ยเดินทะลุทางนี้ก็ได้ถ้าทางนี้ตอนมืดดูอันตรายไปทางนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นก็กระตุ้นสมองไปในตัวได้ที่2ได้ฝึกจิตฝึกใจครับอันนี้ก็บอกไปหลาย EP เหมือนกันนะว่าการเดินเนี่ยผมก็ใช้โอกาสในการก้าวซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยทำสมาธิไปโดยแบบ เคลื่อนที่ คือการทำสมาธิไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบนั่งนิ่งๆ นั่งขัดสมาธิเอามือประสานกันเอานิ้วโป้งชิดกัน แบบนั้นน่ะได้ไม่ได้ผิด แต่ไม่ได้หมายความว่านี่คือถ้าทำสมาธิแบบเดียวที่ทำได้ สมาธิคืออะไร การจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่าง อันนี้คือคอ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเดินแล้วเราใช้การก้าวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา มันก็เหมือนกับเอาใจไปอยู่กับการก้าวเดิน ก็ทำสมาธิได้เหมือนกันนะ การรับรู้การก้าวเดิน การรับรู้ขากระทบพื้นยกขึ้นมาใช่ไหมอย่างเงี้ยมีเป้าหมายที่ต้องไปถึง อ่ะ ฉันจะไปตรงนั้น ฉันจะไปตรงนี้ ฉันจะไปตรงนู้น โฟกัสที่เป้าหมาย ฉันจะเดินไปให้ถึง จะอยู่ที่เท้า อยู่ที่ถนน อยู่ที่ต้นไม้ อยู่ที่อะไรก็ตาม ถ้าโฟกัสแบบนี้ได้ ไม่ คิดฟุ้งเฟ้อฟุ้ง คิดฟุ้งเฟ้อคืออะไรวะ คิดฟุ้งซ่าน ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิได้เหมือนกันในระหว่างเดิน นี่ก็ได้ข้อ 2 ได้ที่ 3 คือ ได้สุขภาพดี เคลียร์ครับ อันนี้ไม่มีdetail อะไรจะต้องพูดนะฮะ การเดินก็เป็นการทำให้เลือดลมสูบฉีดนะ เดินเยอะๆ มันก็ได้ movement นะ move is the medicine ใช่ไหมครับ ถ้าเดินในอากาศร้อนที่ไม่ร้อนมากจนอันตราย มันก็เรียกเหงื่อ พอเรียกเหงื่อบางทีก็เหมือนกับเราได้ออกกำลังกายแบบ เข้ายิมเล็กๆ เหงื่อไหลออกมาเนี่ย มันก็ได้เพิ่มความร้อน เพิ่มอุณหภูมิ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ย key สำคัญมันอยู่ที่ 2 เรื่องคือ การเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายร้อน กับเพิ่มการเต้นของหัวใจ นี้การเดินเนี่ยการเต้นของหัวใจอาจจะไม่ได้มีมากเพราะเดินเนี่ยมันไม่ได้เดินแล้ว ออกแรงมากใช่ไหมแต่ต้องเดินเร็วๆนะเดินเร็วอาจจะช่วยได้ แต่ถ้าทั่วไปเฉลี่ยเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มความร้อนให้ร่างกายอบอุ่นเลือดก็ไหลเวียนดี อันนี้ก็ได้เรื่องสุขภาพดีเป็นข้อที่ 3 ได้ที่ 4 คือได้กล้ามเนื้อดีอ่ะอันนี้ก็ชัดเจนเดินก้าวเดินก้าวเดินก้าวไปเรื่อยก็กล้ามเนื้อก็ถูกใช้งาน ยิ่งเดินยิ่งเร็วก็ยิ่งเสริมสร้างกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น เดินเร็วนี่ดีกว่าเดินปกติอีกนะ เดินว่าดีแล้วเดินเร็วยิ่งดี ผมมีคลิปหนึ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปด้วย ลองไปดูนะครับ อันนี้คือได้ที่ 4 ได้กล้ามเนื้อขาดี จบไปฝั่งแล้วมาฝั่งนี้ต่อครับ ข้อที่ 5 คือได้อะไร ได้ ความรู้สึกดีก็เป็นเหมือนกับกิจกรรมที่เราอยู่กับตัวเองใช่ไหมครับ บางทีเราก็ทำสมาธิไป บางทีเราก็ดูนู่นดูนี่ไปไอ้ความเพลินที่การอยู่กับตัวเองเนี่ย มันก็มีข้อดีของมันมีความสงบในทางวิทยาศาสตร์ก็ ว่ากันว่า จะเป็นช่วงเวลาที่เซโรโทนินหลั่ง ให้กับตัวเราเอง ฮอร์โมนเซโรโทนินก็เป็น1ใน3ฮอร์โมนความสุขใช่ไหมครับแต่มันจะยั่งยืนกว่าตัวโดพามีนที่มาแบบเป็น peak state แต่เซโรโทนินมันแบบ stable calm นะให้เราอยู่กับตัวเองและมีความสุขได้ แบบเนี้ยเราก็ได้นะรู้สึกดีเป็นการฉีดเซโรโทนินให้กับตัวเอง เป็นความรู้สึก พื้นฐานของความสุขที่มั่นคงสม่ำเสมอและ feel good กับตัวเอง อันนี้ก็ได้ข้อ 5 ได้ที่ 6 คือได้พลังพลังอะไรครับ พลังจากภายใน พอเรารู้สึกดีใช่ไหมการมีพลังมันก็ทำให้เราแบบเหมือนกับ strong from the core beauty from inside เวลาเราเจอผู้คนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีคนรับรู้ว่าเฮ้ยเวลาอยู่กับคุณป๊อปเนี่ยมัน เหมือนมี energy อ่ะมันมีพลังดีนะขี้โม้ด้วยเปล่าวะ <laughs> คือว่าอยู่กับคนอื่นเราก็อยากจะให้คนอื่นมีความสุขเราอยากเห็นรอยยิ้มเราอยากเห็นเสียงหัวเราะจากคนอื่นใช่ไหมเราก็เป็นเหมือนตัวแบบตัวปั่นพลังงานจากตัวเราเองให้คนอื่น จะให้คนอื่นยิ้มจะให้คนอื่นหัวเราะเราก็ต้องยิ้มหัวเราะก่อนถูกไหมครับเราก็เป็นจุดเริ่มต้น ก็เป็นพลังงานที่เราได้จากภายในของเรานะข้อ 6 ก็คือมีพลังงานสดชื่นสดใสแจ่มใสมีรอยยิ้มไปที่ไหนก็เหมือนเป็นดอกไม้ใน ท่ามกลางผู้คนนะแจ่มใสยิ้มแย้มร่าเริงดูมีพลังแบบนี้มันก็ดีแล้วมันก็ ไม่มีหมดด้วยนะ ถ้าไม่ง่วงนอน ข้อ 7 แล้วนะครับสำคัญอันนี้ฮะ มีเงินทำไมถึงมีเงินก็แน่นอนครับเราออกกำลังกายด้วยการเดินสม่ำเสมอเซโรโทนินหลั่งมีสมาธิใช่ไหมมีความสุขกับตัวเอง อารมณ์ stable นะพวกนี้คืออะไร mental มันดีพอ mental health มันดีมัน beauty from inside โอกาสที่จะ ลดโอกาสเกิดโรคก็มีไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินให้หมอไม่ต้องไปโรงพยาบาลถูกไหมไม่ป่วยก็ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียเงินก็มีเงินเก็บเนี่ยมีเงิน หรือไม่ต้องป่วยก็ได้ถ้าคุณเดินมากขึ้นเพิ่มขึ้นบางทีก็ช่วยเรื่อง ลด ค่าโดยสารค่ารถต่างๆจากที่เคยเสียเท่าเดิมอาจจะเสียน้อยลงอย่างผมเนี่ยปีหลังๆมาเนี่ย วินมอไซค์ไม่ต้องเสียละ ตุกๆไม่ต้องเสียละแม้กระทั่งรถไฟฟ้าบางทีก็เดินเอาก็ไม่ต้องเสียละบางทีเสียครั้งเดียวคือขาไป ขาไปเสียขากลับไม่เสียเพราะเดินกลับหรือขาไป เดินขากลับเสียอย่างน้อยก็ลดลง 50% อย่างนี้เป็นต้นนะมีเงินก็ดีใช่ไหมครับดีมากด้วยข้อ 8 อันนี้ก็เคยพูดแล้วการเดินช่วยให้ได้ไอเดียดีๆโดยไม่ได้ตั้งใจมันเหมือนกับโมเมนต์ตอนอาบน้ำแล้วเราปิ้งขึ้นมาผมก็เปรียบเทียบการเดินเหมือนการอาบน้ำแห้งคือได้เดินไปแล้วก็ได้คิดนานขึ้นด้วยบางทีอาบน้ำเราอาบ10นาที15นาทีแต่การเดินบางทีเราเดินครึ่งชั่วโมงสำหรับผมนะเดินครึ่งชั่วโมงเดินชั่วโมงนึงบางทีโมเมนต์ของการคิดมันเยอะ ไอเดียก็ผุดขึ้นมานะ บางครั้งคิดไม่ออกไปเดินเดินอ๋อเดี๋ยวกลับมาเราทำอย่างนี้ดีกว่าเราบางทีทำ present นึกไม่ออกติดคำนึกไม่ออกไม่รู้ใช้ wording อะไรหรือ สรุปยังไงดีว่าเรียงไงดีวะ เปรี้ยงไปเดินปุ๊บกลับมาพรึบเสร็จพรุ่งนี้ลุย present ให้ทีมงานได้เนี่ยได้ไอเดียดีๆ ปิ๊งแวบเหมือนขาช่วยคิด และดีที่ 9 อันนี้ผมเหมามา เจอของดีระหว่างทางครับ นี่ผมให้ดูตัวอย่างนะผมเจออะไรรู้ไหมฮะ ผมเดินเดินแล้วก็เจอเงินทุกคนจริงนี่เก็บมาเรื่อยๆ บางทีนะเราเดินเดินอยู่ไม่รู้อะไรทำไมทำให้เราเห็นนะมันเม็ดก็เล็กนิดเดียวนะเม็ดแบบเงินเหรียญที่ตกมันเป็นเม็ดนะแล้วเราก็เป็นคนเดินเร็วใช่ไหม ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้มันเดินแล้ว เอ๊ะทำไมเราเห็นวะบางทีเรายังงงเลยเดินที่มืดๆอะฟึบมันแบบปุ๊บมีประกายเงี้ยเฮ้ยเงินบาท2บาทเก็บหมด เจอ20ก็มีนะเคยเจอมากสุดคือ 1,000 บาททุกคน เจอจริงๆแต่ประเด็นจำนวนเงินไม่สำคัญนะครับ มันเหมือนกับว่าพอเราเดินแล้วเรา open mind อ่ะเรา positive thinking อ่ะ ทุกคนลองไปเสิร์ชดูนะ คนมองโลกในแง่ดีมันจะเปิดรับอะไรใหม่ๆแล้วมันจะมองเห็นอะไรที่คนอื่นมองไม่เห็น ซึ่งเงินเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวสะท้อนนะว่าบางทีนะตกอยู่ท่ามกลางผู้คนเต็มไปหมดเลยทำไมไม่เห็นกันนะเราเนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยทำไม คนไม่เห็นบางที เราก็ยืนดูนะว่ามันจะไม่มีคนเห็นจริงเหรอวะ ไม่มีคนเห็นจริงๆทุกคนก็เก็บ แล้วก็บอกตัวเองทุกครั้งนะเก็บแล้วบอกตัวเองทุกครั้งว่าขอบคุณตัวเองนะที่เป็นคน positive thinking ขอบคุณนะที่ มองเห็นเงินนี้เงินมากเงินน้อยไม่สำคัญแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าเราเป็นคนเปิดรับเปิดกว้างนะเรดาร์ของเรามันกว้าง มันสแกนเห็นจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าเราหน้าเงิน คนที่ open mind positive thinking ใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าในสมองมันจะมีระบบ RAS Reticular Activate System เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันช่วยให้เรดาร์ของเรากว้างมันช่วยให้เรา มี พลังโฟกัสมันช่วยให้สมองควานหาอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งดีๆ สิ่งแบบ เป็นประโยชน์กับเราคือเงิน <laughs> เนี่ยก็คงจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผม เปิดรับนะเวลาที่มันเห็นจุดเล็กๆเนี่ยที่คนอื่นไม่เห็นเนี่ยมันจะแบบปุ๊บ เหมือนจะบอกสมองเลยว่าปุ๊บบางทีนะเดินเดินไปนะปลายตามันฟิบเดียวมันหันอ้าวเงินนี่นะ บางทีนะเดินอยู่ในท่ามกลางฝนตกฝนตกด้วยนะมืดด้วยนะเดินเดินอยู่ทำไมปุ๊บเดินไปเม็ดอะไรวะอ้าวเงินบาทนึงก็เก็บเงี้ย คือ RAS มันทำงาน ซึ่งมันเป็นประโยชน์ เวลาเราเดินเห็นนู่นเห็นนี่มันเชื่อมโยงกับโปรเจกต์ที่เราทำกับงานที่เราทำบางทีติดขัดอะไรบางทีมองแบบเฮ้ยเชื่อมโยงเฮ้ยมองเห็นนั่นเฮ้ยปิดไอ้นี่มองไอ้นู่นปุ๊บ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  อ๋อได้วะหรือว่าเราเห็นโอกาสบางอย่างที่คนอื่นอาจจะไม่ทันคิดหรือว่าไม่ได้มองเห็นแบบที่เรามองเห็นอย่างเงี้ย ก็เป็นประโยชน์กับเราทั้งนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งการเห็นที่ไม่ใช่เงินนะก็เห็นสิ่งที่มันน่ารักเช่นนี่เลย น้องหอยทากเห็นไหมนี่ผมเดินอยู่ เดินฝนตกด้วยนะเดินเดินอยู่รู้สึกอะไรวะเฮ้ยน้องหอยทากก็ก้มลงถ่ายเขา น่ารักมากเลยเหมือนได้เห็น ชีวิตธรรมชาติกลาง เมืองใหญ่ บางทียืนดูเขาไปเพลินๆเนี่ยมันเหมือนทำสมาธิโดยไม่รู้ตัวนะเพราะเห็นเขาค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนแต่ข้างหลังก็มีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมา เสียงอะไรต่างๆนานาในเมืองแต่ว่าพออยู่เขาก็นิ่งสงบเพลินมีความสุขกับเรื่องเล็กๆเนาะ และนี่ก็คือ9อย่างของการออกเดินที่ผมได้ ทุกคนที่ออกเดินหรือเริ่มเดินมีข้อไหนที่ตรงกันบ้างไหมครับหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่คุณได้แล้วก็ผมไม่ได้พูด ใน9ข้อนี้ไหมครับแบ่งปันแชร์กันลงมาที่คอมเมนต์ได้นะครับว่าคุณเจออะไรในการ เดินมีประสบการณ์อะไรดีๆจากการเดินบ้าง ออกไปเดินกันนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วเราจะได้มี150ปีที่สุขภาพดีไปด้วยกัน สำหรับวันนี้มีเรื่องที่ทำสำเร็จก็คือได้ เอาไอเดียไป present ให้กับทีมงานฟังแล้วทุกคนก็ชอบแล้วทุกคนก็ ซื้อไม่จ่ายเงินนะภาษาครีเอทีฟเขาเรียกว่าซื้อไอเดียซื้อคือเอาโอเคเอาตามนี้นะก็ทุกคนชอบเห็นชอบแล้วก็ agree ร่วมกันว่าโอเคไปแนวทางที่ผมนำเสนอ ชอบ present ที่ผมทำมาให้ทีมงานดูก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของผมนะในวันนี้คุณล่ะครับมีเรื่องอะไรที่วันนี้สำเร็จแล้วก็เรื่องอะไรที่อยากขอบคุณมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วเป็นเรื่องดีๆที่คุณอยากขอบคุณบ้าง จดตรงไหนก็ได้นะจดใส่สมุดจดใส่คอมสมาร์ทโฟน iPad อะไรก็ได้หรือจะ sharing ความสุขของคุณ ใต้คอมเมนต์นี้ให้ผมขอเกาะความสุขไปด้วยทั้งเรื่องที่คุณสำเร็จและก็เรื่องที่ คุณอยากขอบคุณที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมาแบ่งปันกันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ